ครับวันนี้ก็เป็นอีกลำนะครับผม ที่สนใจติดไฟนะครับผมก็เลยมาใช้บริการของเรานะครับ ติดไฟเจ็ตสกีครับผม อันนี้เป็นซีดูนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับติด จะไม่ใช้ในการเจาะเลยนะครับ เน้นการแปะครับและเทคนิคในการแปะนะครับผม ไฟท้ายครับ ส่วนสวิตช์นะครับผมจะซ่อนไว้ในเกะนะครับ จะเป็นสวิตช์แบบ สไลด์นะครับผมไปดูเรามาดูลำแสงกันนะครับ เปิดครับ ลำแสงแรกคือไฟหน้าครับ แล้วก็ไฟหลังครับ โอเคครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หนึ่ง แปด เก้า หก เจ็ด นะครับขวัญนะครับผม